แก้วตุ๊กตาหมีขนปุกปุย แต่ดวงตาข้างหนึ่งหลุดหายไป กอดเข่าอยู่ในมุมมืดของห้องใต้หลังคา เสียงเลื่อยยนต์ดังใกล้เข้ามา บ้านหลังนี้กำลังจะถูกรื้อถอน ความทรงจำนับร้อยปีของแก้วกำลังจะสูญสลายไป ทันใดนั้นเอง หัวใจของแก้วเต้นแรงด้วยพลังประหลาดที่ใครบางคนมอบให้เมื่อนานมาแล้ว พลังแห่งความปรารถนา มันคือสิ่งที่แก้วต้องการ แก้วเหลือบไปเห็นมาร์เบิลตุ๊กตาหนูตัวน้อยที่หัวใจหลุดออกจากร่าง นอนแน่นิ่งอยู่ข้างซอกบันได ต้องช่วยมาร์เบิลให้ได้ แก้วรวบรวมความกล้าก้าวลงสู่โลกเบื้องล่างที่เต็มไปด้วยอันตราย เสียงเครื่องจักรดังสนั่น ฝุ่นละอองฟุ้งกระจายไปทั่ว แก้วต้องหลบหลีกเศษไม้ เศษปูนที่ร่วงหล่นอย่างหวุดหวิด ด้ายสีรุ้งอยู่ไหนนะ เสียงกระซิบดังมาจากเงาของกองเฟอร์นิเจอร์เก่า ตามหาที่เก็บสมบัติของเจ้าของคนก่อนสิ แก้วรีบวิ่งไปยังตู้ไม้เก่าที่เคยเป็นที่เก็บของเล่นชิ้นโปรดของเด็กหญิงปภาวินี เจ้าของบ้านคนแรกในวัยเยาว์ แก้วปีนป่ายขึ้นไป เปิดลิ้นชักด้วยความยากลำบาก ท่ามกลางเสียงโครงสร้างบ้านที่กำลังถล่มลงมา เจอแล้ว ด้ายสีรุ้งที่ส่องประกายราวกับสายรุ้งเจ็ดสี แก้วรีบนำมันกลับมาหากระเป๋าที่สะพายไว้ข้างตัว มาร์เบิล รอนะ เสียงปภาวินีดังแว่วมาในความทรงจำ แก้วคือผู้พิทักษ์นะ แก้วเร่งมือเย็บหัวใจของมาร์เบิลอย่างรวดเร็ว แม้จะมองเห็นเพียงลางๆ จากแสงไฟฉุกเฉินที่เริ่มกระพริบ เสร็จแล้ว มาร์เบิลค่อยๆ กระพริบตา ดวงตากลมโตของมันมองแก้วด้วยความซาบซึ้ง ขณะที่พื้นก็เริ่มทรุดตัว แก้วคว้ามาร์เบิลเข้ามากอดแน่น เราต้องไปกันแล้ว ทั้งสองโดดออกจากหน้าต่างที่กำลังจะแตกออก เป็นจังหวะเดียวกับที่บ้านทั้งหลังก็พังทลายลงสู่พื้นดิน ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพัง แต่แก้วกับมาร์เบิลยืนมองแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านก้อนเมฆ ขอบคุณนะแก้ว มาร์เบิลกระซิบ ไม่เป็นไร แก้วตอบ พร้อมกับรอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาอีกครั้ง